เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็มาอยู่กับรายเจนะครับวันนี้เราก็จะมา สุ่ม special เกเกียร์เอ๊ะไม่ใช่เกครับผมเกียร์นะครับผมอ่าโอกาสได้สามเท่าครับเป็นอีเวนท์ที่เพิ่งจะมันหมดไปแล้วครับแต่ว่ามันมาใหม่อีกครั้งนะครับมันกลับมันกลับฟื้นคืนชีพมา อ่าตอนนี้แล้วก็มีครบแล้วอ่า ไปเปิดดูเวลาเสร็จเลยครับ อ่าไปสุ่มกันเลยครับคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับเฮ้ยไม่อะเราจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลียเอ๊ะเดี๋ยวเกียร์เราค่อยรีวิวนะครับผม โอกาสได้สามเท่าเกียร์ใหม่ผมไม่น่าได้ครับ ผมเป็นคนแบบ ไม่มีบุญ เศร้าแป๊บ แต่ดูไม่มีบุญกูต้องได้มีบุญ สุ่มอันนี้ครั้งหนึ่ง พอเสร็จแบบนี้มีแสง ปุ๊บนี่ อะไรครับผม มา มาทำไมยี่สิบก็สองครั้ง หนึ่ง สอง โอ้ดูครับดูได้อะไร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  เฮ้ยได้ได้อะไรครับอะไรครับ อู้ดีครับผมดีอยู่นิดนึงครับ ศิลานักปราชญ์นะครับ อันที่สองครับมูบวกเปอร์เซ็นต์ครับต้าน skill ครับพลังเวทป้องกันครับโอ้โหสองมือครับผมพลังป้องกันกายครับผม อ่าด้าน skill ก็มี โอ้ได้ครับโอ้อันใหม่ครับ อันใหม่อันใหม่ครับหกดาวสองอัน อ่าสัญลักษณ์ของนักแปลธาตุนะ ฟ้าครับผม อ่าอุ้ย สองอันแล้ว อุ้ยอันนี้ ดีอยู่นิดนึง สามอันแล้ว สี่อันโอ้ ชิบหายครับ ห้าอัน อันสุดท้ายไออันนี้น่าจะดีครับ บวกเปอร์เซ็นต์ครับต้าน skill ขอร้องล่ะอยากได้ถุงมืออยากได้ถุงมืออันสุดท้ายอื้ออื้อบีบคอแป๊บอื้อ ไอ้บ้าไอ้ อะไรครับนี่ ได้แต่อะไรไม่รู้หรือ อ่า ไหนเกียร์ อ่า ไปดูตรงนี้ครับง่ายกว่าเยอะเลยนี่ โอ้ไม้ไม้ไม้กายสิทธิ์มหาเทพ เฮ้ยไม่เท่ากัน อันนี้ดีกว่าครับ โอ้ มีดีไม่ดีด้วยครับผม โอ้ แบบเยอะครับ เยอะสัสๆอ่ะ อืม อันไหนดีกว่าวะ ต้าน skill พลังเวทป้องกัน อัปเกรดนี้ดีไหมครับ อัพเลยครับผม จับยัดครับ ชิบหายครับไม่เอาเว้ย เก็บไว้เว้ย ฮะ เก็บไว้ อะไรครับ อ่า กายสิทธิ์ครับผม เลื่อนระดับแล้วก็อัพดีไหมครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเบาหน่อยอ้อโอ้โหชิบหาย เลื่อนระดับเฮ้ยไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเอาดีไหมเอาไม่เอา อืม อันนี้ต่ำกว่าอันนี้สูงกว่า อ๋อเหรอ อันนี้สูงกว่าทุกอย่างเลย อ่าเลื่อนเอ้ยไม่ได้มันอัพไม่ได้นี่หว่าลืมไปครับผม งั้นก็ เอาสีดำมาใส่นี่มั้ง อันไหนดีกว่ากัน อันนี้บวก หกจุดห้า เลยนะ อุ้ยตอน skill ฮะ พลังเวทป้องกันกายถุงมือเหล็ก อันนี้ถุงมือใครหนอ หน้ากากแข็งกร้าว งั้นก็เลื่อนระดับมาอัพเลยแล้วกันครับ อือหืออันเดิมไม่แตกต่างจากเดิมเพิ่มเติมคือ มึงดีกว่าเดิม <laughs> โคตรแย่ เออ อ้าว กูกูไม่เอาอันไหนละ เอานี้แหละ เลือกได้ละ อือหือแย่ โอ้โหเพิ่มทีละนิดทีละนิด ไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะ อัพมา เอาอะไรครับผม อ๋อ ลืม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  อัปเกรด เอาแค่ถุงมือเหล็กมาก็น่าจะได้อ่าจริงด้วย มาได้เท่าไหร่ครับ สิบสี่ครับ โอ้ดีครับดีดีดี อ๋อต่อไปก็ต้องดูโฆษณาสินะ ถอดอุปกรณ์ ไม่เอาเว้ยดูดีกว่าครับ อ่า ดูไปพิกาจูโปเกซาก้าแน่เลยครับผม เกมนี้น่าเล่นนะ ปิดเสียงก่อน อู้น่าเล่นครับผม มีขี่โปเกมอนด้วยครับ การต่อสู้แห่งโชคชะตาในโหมด พี พี โอ้แจ่มว่ะ ขี่โปเกมอนเลยครับ โปเกซาก้าหรือว่าโปเกมอนเตอร์ สาม ดี โปเกซาก้าจริงด้วยครับผม อ่า เดี๋ยวเกมนี้ เดี๋ยว ถ้าว่างๆเดี๋ยวหาโหลดมาแคสนะ น่าจะหนุกน่าดูครับผม อันไหนดีกว่ากันครับ ต้าน skill อันนี้ดีกว่าครับผม ใส่เลยครับผม นี่ ดูแวววาวประกาศสิทธิ์ ใส่ครับผม ว้าว สุดยอดครับ ตอนนี้แบบใส่ไม่เลือกหน้าครับ แบบคิดจะใส่อะไร ใส่หมดอะ ศิลานักปราชญ์ใส่ให้ใครดีครับ ศิลานักปราชญ์นั่นเหรอ ใส่ให้บาวดีกว่าครับ อืม แต่ว่าบาวน่าจะดีแล้ว อืม นะครับ เพิ่มเท่าไหร่ โอ้เกาะเจ็ดหมื่นเลยเหรอ แค่นี้เกาะเจ็ดหมื่นแล้วเหรอ โอ้เลือดสิบแปดล้าน เอ้ย เลือดหนึ่งล้านแปดครับ สี่แสน โอ้เอ้ย ไม่ใช่ครับ แปดแสนแปดแสน นับผิด นี่ตกเลขเลยครับ เอาใส่ตัวนี้ดีกว่าครับผม ดีไหมฮะ ดูดูแล้วไม่น่าจะดีหรือเปล่า จริงด้วยไม่น่าดี เอาใส่ตัวไหนดี ตัวไหนดีหนอ ดีหนอ ตัวนี้มั้ง ไม่เอา ตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้ ไม่เอา เอาตัวนี้แหละ อ่ะ อันนี้แหละ ถอดออกครับ ถอดออกครับผม ตอนนี้ได้ของใหม่ จับใส่ครับผม เกือบ เกือบตกลงไปแล้ว ไปดูโฆษณาอีก โปเกซาก้าได้เลยครับ เพราะว่าโปเกซาก้านี่แบบดังมากครับผม นะ ว่าแล้ว อ่า อัญเชิญโปเกมอนในตำนานกลับสู่โลก โคโค่ซาโตชิ นี่มันยูริก้า ทุย การต่อสู้แห่งโชคชะตาในโหมด สามวีสามนะครับผม ไอ้ พัฒนาสุดยอดโปเกมอนแรงที่สุดนะ นะฮะ อืม มีการ ร่าง X Y เปล่า เอ้ย ไม่ใช่ครับ ร่าง ร่าง Y หรือร่าง X วะ ไม่รู้ว่ะ อ่า จอดำครับ จอดำ ตอนนี้ ใส่ไป หนึ่งรูบี้ในการถอด ก็อย่าถอดสิครับ โอ้โห แบบถอดรัวๆเลยเหรอ ช่องกูจะติดลิขสิทธิ์ไหมนี่ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการโฆษณาครับ ถือว่าแบบ เอ้ย กดออก เอ้ย ไม่ได้ดิ ไม่ได้ ไม่ได้จริงด้วยฮะ ต้องดูให้จบครับ เออดู ใช้เวลาสองวิฟรีเมื่อกี้ อือฮึ เวลาสองวิมีค่าครับ อะไรนี่ อะ ทำไมต้องตอบคำถามด้วย อะไรครับ มาดูแล้วก็พูดไปเรื่อยๆครับ อืม อาจจะต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าเราจะทำการถอดกางเกงอีกครั้ง ทุยครับผม ถอดทำไมบ้าเลย ไม่ใช่เกย์ อันไหนบวกเปอร์เซ็นต์เนาะ ไม่น่ามี หมดแล้ว ใส่ไป ถอด โอเค เราจะใส่ไม้กายสิทธิ์นะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันครับผม หรือเปล่า อาจจะไม่ได้ทดลอง หรืออาจจะได้ทดลอง ถอดไม่ได้ครับ ดู ดูได้แค่นี้เหรอ เออเลอร์ ขอโทษ ขอบคุณ กรุณา อะไรไม่รู้ ไอ้บ้า อะไรครับ มึงจะให้กูเข้าไปดูอะไร กูไม่ดู เผื่อมันไม่ดี ไม่ได้ครับผม ไม่ดูไม่ได้แล้วตอนนี้ มันบังคับ ออกไม่ได้ครับ อืม อาจต้องปิดคลิปก็ได้นะ โอเค ถ้างั้นขอสต็อปไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับ ก็มากันต่อนะครับ หลังจากเมื่อกี้ครับ เราก็ stop ไปนะครับ นี่เรามาใส่เกียร์ให้บาวครับผม จากเมื่อกี้โจมตีหมื่นสี่ครับ ตอนนี้เยอะขึ้นแล้ว เลือดหกแสนครับ ก็ หกหมื่นนะ น้อยอยู่ครับ โห เพิ่มก่อเยอะมากครับผม มาไปทดลองกันเลยครับผม จะดีขนาดไหนครับ เกียร์ยังไม่ได้อัพเลยนะ ทดลองกับอันนี้แล้วกันเลเวลหนึ่งครับ อ่า เราจะปล่อยแค่สองตัวนั้นนะครับ อืม นะ เหนื่อย นะครับ โอเค เริ่มกันเลยครับผม ตอนนี้เกมเริ่มแล้ว อิช ตีไปครับ โอ้ ตีไม่ลดเลยครับ แย่มาก แย่มากครับ แย่ โอ้ แท็บ อ่ะ ใช้ตัวช่วยหน่อยแล้วกันครับผม เป็นตัวช่วยแทบไม่มีอะไรดีมากครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเสียดายคิตตันนะครับผม เสียดายคิตตัน แหมก็ดีอยู่นิดนึงนะ เกมนี้ดี ดีอยู่ นิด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  ทำไมคริสตัลเพิ่มเร็วขึ้นรู้สึกอย่างนั้นนะ แปลก แล้วแบบนี้คริสตัลมันจะเต็มนี้ หาวิธีทำให้คริสตัลไม่เต็ม ตัวอื่นห้ามไป เฮ้ย ลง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 นะ ปล่อย auto ไปเลยแล้วกันครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว auto ไปเลย จบ อืม เกียร์ ดีมากครับผม ตามจริงไปสองตัวนี้ไม่น่าจะได้ขนาดนี้ครับ โอ้โห ตามจริงอัพนะ แต่ผม ใช้พี โอ้เกียร์ที่ได้มา สุดยอดครับผมกดไลค์ให้เลย อ่าโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามด้วยสวัสดีครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ <coughs> เอาไอก่อนจบชิบหาย